คุณอนุทินว่ายังไงล่าสุด
คุณอนุทินเนี่ยนะคะแจ้งล่าสุดนะคะบอกว่าเดี๋ยววัคซีนจะมาเนี่ยเมื่อวานนี้ท่านนายกก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ว่าจะมาวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้
นี่เมื่อ10 ชั่วโมงที่แล้ว มาถึงไทย 24 กุมภาพันธ์แล้วหลังจากนั้นอีก3 วัน จะมีการฉีดนำร่องให้กับคนในประเทศใครฉีดก่อน
ดิฉันจำได้ว่าคุณอนุทินบอกว่าจะฉีดก่อนคนแรก
หมอหนูบอกเพื่อความมั่นใจผมฉีดก่อนตอนนี้หมอหนูยังมั่นใจอยู่ไหม
บอกไป ยังน่าจะยังมั่นใจอยู่นะ
จะฉีดก่อนใช่ไหม
จะฉีดก่อนต้องฉีดก่อนเพราะคุณอนุทินพูดไว้ก่อนหน้านี้ในหลายๆประเทศเขาก็ส่งผู้นำของเขาไปฉีดก่อนพี่โอสิงคโปร์เนี่ยลีเซียนลุงเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ที่อยู่ในกลุ่มของผู้ที่มีอายุเยอะนะคะ
ฉีดก่อน
ก็ไปฉีดก่อนอย่างที่กัมพูชาเนี่ยฮุนเซนเนี่ยก็ได้ส่งฮุนมาเนตหรือว่าลูกชายเนี่ยฉีดก่อนเช่นเดียวกันนี่ลีเซียนลุงเขาก็ฉีด
อ๋อ นี่ลีเซนลุง
ใช่แล้วก็
ฉีดก่อนผู้นำต้องสร้างความมั่นใจ
อ้าวพี่โอถ้าเราไม่เห็นผู้นำฉีดเราจะกล้าฉีดไหมอันนี้พูดตรงๆ
ไม่รู้ผมรอเสียหนูว่าจะฉีดป่ะ <laughs> มาดูตามแผนเขาแล้วเขาจะมี10 จังหวัดที่จะได้วัคซีนก่อนใครเพื่อน
ค่ะ
กลุ่มจังหวัดจะได้จังหวัดไหนบ้างคุณวิลาสินี
สมุทรสาครจะได้ก่อน 800,000 กว่าโดสนะคะ
กรุงเทพ 800,000 โดสนนทบุรี
นนทบุรี 26,000 โดสปทุมธานี 26,000 โดสสมุทรปราการ 28,000 โดสระยอง 18,000 ชลบุรี 28,000 จันทบุรี 16,000 ตราด 12,000 และสุดท้ายคือจังหวัดตากนะคะประมาณสัก 160,000 โดสด้วยกัน
รอลุ้นกันว่าจะได้ตามนี้หรือไม่แต่ในขณะเดียวกันต้องบอกว่าโฟกัสว่าเรื่องของการบริหารงานว่าด้วยเรื่องของ การได้มาซึ่งวัคซีนมาดูแลระบบเศรษฐกิจและชีวิตของคนไทยนั้นจะเป็นปมใหญ่ ที่จะมีการสกรัม รัฐบาลลุงตู่ครับ